เหตุการณ์หยุดบินณท่าอากาศยาน DFW และ Love Field กลายเป็นวิกฤตที่กระทบการเดินทางอย่างกระทันหันในวันที่ สิบเก้า กันยายน สองพันยี่สิบห้า สำนักงานบริหารการบินแห่งชาติ หรือ FAA ได้ประกาศหยุดบินชั่วคราวที่สนามบินนานาชาติดัลลัส ฟอร์ตเวิร์ธ DFW และสนามบินดัลลัส Love Field เนื่องจากปัญหาขัดข้องของโทรศัพท์ที่ส่งผลต่อการสื่อสารภายในระบบควบคุมการบิน ซึ่งส่งผลให้เที่ยวบินทั้งขาออกและขาเข้าถูกระงับทันที แต่สิ่งที่น่าสนใจและอาจก่อให้เกิดความเห็นแตกต่างกันก็คือปัญหาดังกล่าวเป็นเรื่องของอุปกรณ์โทรคมนาคมในเครือข่ายโทรศัพท์ท้องถิ่นไม่ได้เกี่ยวข้องกับอุปกรณ์ของ FAA เองแต่อย่างใด ซึ่งส่งผลให้เกิดข้อสงสัยว่าการพึ่งพาระบบสื่อสารภายนอกในงานควบคุมการบินนั้นเหมาะสมแค่ไหนและควรมีมาตรการสำรองอย่างไรเพื่อป้องกันเหตุการณ์ในลักษณะนี้ จากคำแถลงของ FAA ที่กล่าวกับ The Dallas Morning News ว่าทาง FAA กำลังชะลอการบินที่สนามบิน Love Field และสนามบินนานาชาติ DALLAS FORT Worth เนื่องจากมีปัญหาอุปกรณ์โทรคมนาคมของบริษัทโทรศัพท์ที่ไม่ใช่อุปกรณ์ของ FAA โดย FAA กำลังทำงานร่วมกับบริษัทโทรศัพท์เพื่อหาสาเหตุและแก้ไขปัญหาอย่างเร่งด่วน ตามรายงานเบื้องต้นในเว็บไซต์ เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช เนส ทัส ดอท เอฟ เอ เอ ดอท จี โอ วี สแลช ระบุว่าการหยุดบินชั่วคราวครั้งนี้จะมีผลจนถึงเวลา สิบเจ็ด นาฬิกา และมีโอกาสที่จะต้องขยายเวลาต่อไปอีกระหว่าง สามสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นตัวเลขที่แสดงถึงความไม่แน่นอนของสถานการณ์โดยพื้นฐานแล้วการประกาศ Ground Stop นี้หมายถึงการห้ามเที่ยวบินที่มุ่งหน้ามายังพื้นที่ North Texas ออกจากสนามบินจนกว่าจะมีประกาศยกเลิกจาก FAA ณ เวลา สิบหก นาฬิกามีการปรับสถานะที่สนามบิน Love Field จากหยุดบินไปเป็นเพียงแค่ดีเลย์ซึ่งหมายถึงเที่ยวบินยังคงออกได้แต่ต้องเลื่อนเวลาออกไปโดยมีค่าเฉลี่ยเวลาที่ล่าช้าประมาณ ยี่สิบแปด นาทีขณะเดียวกันที่สนามบิน DFW FAA ได้ประกาศทั้งหยุดบินและหน่วงเวลาซึ่งทำให้เที่ยวบินที่นั่นล่าช้ากว่าปกติถึง หกสิบแปด นาที ข้อมูลจาก Flight Aware ณ เวลา สิบหก นาฬิการะบุว่าสนามบิน DFW มีเที่ยวบินล่าช้า หกร้อยยี่สิบหก เที่ยวและยกเลิก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง เที่ยวในขณะที่ Love Field มีเที่ยวบินล่าช้า หนึ่งร้อยห้าสิบแปด เที่ยวและยกเลิกเพียงหนึ่งเที่ยวเท่านั้น ถึงแม้ Love Field จะได้รับความนิยมจากสายการบิน Southwest Airlines ที่ใช้ประตูขึ้นเครื่องถึง สิบแปด จาก ยี่สิบ ประตูในสนามบินนี้ แต่สนามบิน DFW คือศูนย์กลางใหญ่ของสายการบิน American Airlines ที่มีสำนักงานใหญ่ในฟอร์ตเวิร์ธ ในแถลงการณ์ของ American Airlines บนแพลตฟอร์ม X เผยว่า FAA รายงานปัญหากับผู้ให้บริการโทรคมนาคมที่ดูแลศูนย์ควบคุมการบินในพื้นที่ DALLAS FORT ว่าส่งผลให้ FAA จำกัดเที่ยวบินเข้าสนามบิน DFW และ Love Field อย่างรุนแรง ซึ่งกระทบต่อปฏิบัติการของเราอย่างชัดเจน ทางสายการบินจึงออกประกาศแจ้งเตือนการเดินทางให้ลูกค้าสามารถเปลี่ยนแปลงการจองโดยไม่เสียค่าธรรมเนียม และยังแนะนำให้ลูกค้าตรวจสอบข้อมูลเพิ่มเติมผ่านเว็บไซต์ของสายการบิน นอกจากนี้ FAA ยังได้ประกาศหยุดบินชั่วคราวสำหรับเที่ยวบินที่ออกไปยังสนามบิน Fort Worth Alliance และสนามบินนานาชาติ Fort Worth Meacham โดยไม่ได้ระบุสาเหตุอย่างชัดเจนหรือยืนยันว่าปัญหานี้เกี่ยวข้องกับการขัดข้องที่ DFW และ Love Field หรือไม่โดยกำหนดเวลาในการหยุดบินครั้งนี้ก็เช่นเดียวกับสนามบินหลักคือสิ้นสุดในเวลา สิบเจ็ด นาฬิกา เหตุการณ์นี้ชี้ให้เห็นถึงความละเอียดอ่อนของระบบควบคุมการบินที่ต้องพึ่งพาระบบสื่อสารและโครงข่ายโทรคมนาคมภายนอกอย่างมาก ถึงแม้ว่าจะเป็นเหตุการณ์ที่ไม่เกิดจากระบบของ FAA เองแต่กลับส่งผลกระทบเป็นวงกว้างต่อการเดินทางและสายการบินต่างๆ ซึ่งผู้